ขอให้พลอยทองสองหวีครับ
สวัสดีครับครอบครัวพังพันล้านนะครับผมขอบคุณนะครับคุณแม่นะโมนะครับผม
ได้หลายโหลดสี่ห้าวีโหลด
ที่เมตตานะครับครอบครัวพังพันล้านนะครับผมที่ปิดร้านให้กับน้องนะครับตอนนี้นะครับผม
คนไปคน
ไม่ไปล้าง
น้องก็กำลังลำเลียงนะครับผลไม้นะครับขึ้นไปให้ ครับไอ้ไอ้นี่นะครับผมไอ้ทองสุกนะครับเอาไอ้ตัวนี้นี่เอาเอาให้พ่อทองเลยครับผม
โอ้โห
อ๋อ
ให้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 ทั้งหมดเลย
ให้หมดทุ่งเลยเนาะ
อะไรให้ท้องสุกอันไหน
นั่นดีเอ็มกะละมัง
ทองสุกขึ้นลำเลียงไปแล้วครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมให้พลอยทองไปเลยครับผมอันนี้อันนี้ให้ให้พลอยทองนะ ครับผม เดี๋ยว
โชคดีครับ
ทีมงานก็ครับผมขอบคุณครับผม
มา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  ตอนแรกว่าเขา ก้อนไฟทองกันครับ
ครับครับ อันนี้ก็แบ่งไปให้พลอยทองนะครับผม แบ่งให้เพื่อนบ้านนะครับ อ่ะทีมงานของพี่เลี้ยงนะครับผมก็กำลังลำเลียงนะครับ เอากล้วยนะครับขึ้นไปให้กับน้องทองสุกนะครับ
เอาไปว่าป่วยสรุปเลย
โอ้ โอ้ใช่โอ้ ยอมยอมยอม
<laughs> อ่ะไปเลยครับไปเลยครับพี่เลี้ยงค่อยๆไป ครับ พลอยทองนะครับ ครับบ๊ายบาย
กล้วยขวมเด้อ ระวังกล้วยขวมเลยเด้อเพื่อกระมังตูดลง
ครับก็ธรรมชาตินะครับผมก็เด็กๆวัยรุ่นนะครับก็เฮฮาปาร์ตี้กันนะครับผมเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับน้องก็กำลังเริ่มโตกันนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับครอบครัวพังพันล้านนะครับผมขอประทานโทษประทานอภัยด้วยนะครับ
เฮ้ย โอ้โห อันลุกใหญ่
ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่ก็คือว่าปลาดุกใหญ่หลุมใหญ่นะครับ เบาๆเด้อขั้นหน้า คันหน้าเบาๆหน่อยนะครับกล้วยตกเด้อน้องจะไม่ได้กินกล้วยเด้
อาด
อ
กล้วยจะตก เทิบกระมังขึ้นอีกก็ได้ก็ต้องเทิบดอกสิฮอเรา
เอาไงนี่
ก็จะฮอเราก็ต้องเทิบดอก ต้องถูก บ่ตกบ่ตกดอกบ่ตกดอก
ระแวงแล้วพี่เลี้ยงระแวงแล้วคือหอดปะนอหอดปะนอจิ วิ เอาย่ามาให้เยอะด้วย
เราไม่อยู่ เขาอยากอ่อนมาให้แต่เราไม่อยู่
มาพร้อมข่อยแล้ว
แม่นะ
วิโก้สีขาวบ่แม่นสีขาวหรือสีไข่
อ๋อ
เอาหมาลงมันรุนเลย
ครับ ไปทำให้ เอฟ ซี อีกท่านผู้ใจบุญ
ของก้อยมันของไม่ก็มาแล้ว วิกล้วยนี่หลายถุง
อ๋ออันนั้นเขามาให้ก็ส่วนของเขาอันนี้ของเราก็ส่วนของเรา เอาไงดีเนี่ย เอาให้น้องเลยดิแม่เขาอยากเห็น เอาให้เลยเอา โอเคครับก็มาส่งถึงที่แล้วนะครับผม กราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่นะโมนะครับที่เมตตานะครับผลไม้นะครับผมให้กับน้องๆนะครับผม ครับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับน้องๆครอบครัวพังพันล้านด้วยนะครับ
ไทย ไม่อยากไทย
เขาไว้ทางนี้วางนี้
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับส่งถึงที่แล้วนะครับบ๊ายบายครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกความเมตตานะครับ